กราบสวัสดีค่ะแม่อุ่นค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะมันนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่อุ่นเนาะค่ะแม่อุ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันมีแต่ใดกับใดค่ะเพิ่นสิได้หยังกับไปเบิ่งเราไปฟังเอาเนาะค่ะ
อืม
ความฝันของแม่อุ่นค่ะฝันว่าจังไรแม่
โค้ง โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้าย
ฝันว่าไปหาปูกับน้องไผ่ไปไปพ้อบวกมันแห้งเนาะมันแบบว่าน้ำมันไหลมาแต่เทิงเทิงวันนี้น้ำแห้งมันก็แห้งไปนำกันหมด
ค่ะ
ห้วยไปขวดเบิ่งกันนะมันก็ยังสิแฉะๆอยู่แฉะอยู่ก็ขวด
อืม
ขวดไปขวดไปอ้าวมันเป็นจะตกบวกกดไปไปปลามันไปจุ่มกันอยู่เนาะมันร้อนเนาะก็เลยโอ้หาถุงพลาสติกกันมาใส่ปลาว่าซั่นน้องบ่ทันบอกน้องไผ่ดอกตอนนั้นน่ะน้องไผ่ก็ก็หางอมๆอยู่แต่เขาพุ่นล่ะ
ค่ะ อืม
กลกระปูอยู่พุ่นอันนี้บ่ได้กลเด้ว่าไปกลอยู่ถือเสียมไปอยู่แต่บ่ได้กล
ค่ะ
ไปพ้ออู้ยขวดปลาใส่คุก่อน ใส่ถุงใส่คุแล้วบัดนี้ขวดไปอีกขวดไปอีกอ้าวมันก็เห็นดินกระปูขุดขุดดินขึ้นแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขวดมือขวดขวดอู้ยมีแต่กระปูแดงเลยบาดนี้โตใหญ่ส่ำกระปูลาวนั่นล่ะปูแดงน่ะ
อืม
ปูอุ้ยจะตัวแดง
เออบ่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 หนีบบ่หนีบบ่หยังได
ๆค่ะ
อืม
จับเทื่อละสองสามตัวโยนใส่คุโยนใส่คุก็บ่บอกน้องไผเดะ
อืม
โยนใส่คุโยนใส่คุบัดเต็มคุแล้วก็เอิ้นน้องไผเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะมึงมาเบิ่งติกระปูเต็มคุป้าเอาป้าไปเอาไสล่ะนี่อยู่ในบวกนี่โว้ยข้อยละขุดอยู่พุ่นบ่ได้จักเทื่อพุ่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขุดกระปูน่ะ
ค่ะ
มันคือเอาคุมาน้อยแท้มันฮ้องว่าจั่งซี้มันเห็นกระปูก่อนคุจักแหล้วก็ว่ามันใหญ่แล้วเดะน่ะก็เลยว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาสิถือคุใหญ่ตรงเลงตรงเลงไปจั่งใดเนาะก้นกระปูก็เลยว่า ของมันเอาคุใหญ่ไปเด้
ค่ะ
จักมันได้จักโตบ่รู้คือกันบ่ได้เบิ่งมันมาเบิ่งแต่ของหาบทางพี้เอิ้งป้าจะเอาใบไม้ปกหายันมันเหี่ยเพิ่นว่า
ค่ะ
มันก็บ่เหี่ยเด้ถือฮอดเรือน
ค่ะ
ค้อนพร้อมแหมค้อนมาเลย
อืม
ฮอดเรือนก็บ่เห็นมันตกมันเหี่ยได้ย่างส่ำเก่ามาเทออกแล่นสวงเสียงสวงเสียงในกะละมัง
อืม
กระปูแดง
เป็นกะปูแดง
แม่นกระปูเฮาน่ะแต่มันแดง
ค่ะ
แดงเคยเห็นกระปูลาวบ่สีแดงน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ อ้าว พันธุ์กระปูนี่มาแต่ไสน้อก็เลยว่าคือมีกระปูแดงก็เลยว่า
ค่ะ
สงสัยเลขตัวนี้ละหลาย
เพราะว่ากระปูแถวเฮาบ่มีเนาะ
บ่
ตัวสีแดง
มันบ่กัดบ่หนีบพร้อมโอ้ย มาฮอดก็ดีใจว่าซั่นได้กระปูแดงบัดนี้มาเทใส่กะละมังกะละมังก็จะเป็นศูนย์ไปอีกละเทออกจากคุ
อืม
ค่ะ
จะแปดศูนย์อีกซะบ่
เทออกจากคุเนาะ
เออตอนเท่านี้ว่าเอากุ้งใส่กะละมังก็ยังออกเอาศูนย์เนาะ
อื
ค่ะ
ม
ก็บ่แน่เนาะว่ากุ้งอยู่ใน
เออ
กะละมัง
กะละมังมีศูนย์เนาะของเราเนาะ
กระปู น่ะมีศูนย์
อืม
ค่ะ ตัวนี้ก็
ก็ฝันส่ำนี้แหละก็บ่ฝันอีกเด้บัดนี้
ตัวนี้ก็ได้เอาใส่กะละมัง
ใส่กะละมังเลยหมอดก็เทเลยแล้วยันมันตายเทเอาหยิบปลาออกป้าก็บ่ตายเด้บัดนี้
อืม ปลาก็ได้คือกัน
อ้าว ได้ก็เอากับป้าแล้วสิคู่ก่อนนั่นใส่ถุงใส่ถุงใส่คู่
อ๋อค่ะ ค่ะ
กะปูก็บ่หนีปลาเนาะ
บ่อยู่นำกัน
อยู่นำกันแต่ว่าบ่มีแนวตายกะปูก็บ่ตายปลาก็บ่ตาย
บ่ก็ปูปลาก็บ่ตาย แต่เพียงแต่ว่ามาเทใส่กะละมังมันก็จะเป็นศูนย์อีกแล้วบ่80ซะบ่
ค่ะ
กระปูก็แปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลาก็แปด
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะมันหายไปจั่งซี้เด้อก่อนนี่เลข
อืม
กะปูก็แปดปลาก็แปดกะละมังนี่
อืม ไผสำนีบ่ได้
แม่อุ่นตีเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
เออคันไผสำนีบ่ได้ถือว่าไล่เลขบ่ได้เลยล่ะ
หรือว่าแปด ค่ะ
อืม
ค่ะ
อีหลี
หรือว่าแปดศูนย์แปดจังซี่บ่แม่อุ่นสามตัวไหม
อือ จั่งว่าย้านแต่มันออกเลขท้ายลอตเตอรี่น่ะฝันยามใดก็ไปออกแต่เลขท้ายลอตเตอรี่
อืม
ค่ะ
อันมนต์สีข้างนั่น
ค่ะ
อืมบัดนี้เลขล่างก็เราก็แยกซื้อเอาติ
ค่ะ
แปดอันเลขเรานั้น851เราก็ซื้อ51แต่ล่างเนาะ
ค่ะแปดหาหนึ่งนี่
851 อืมบ่ได้เขียนลงนำ 851
แปดหาหนึ่งแม่อุ่นได้มาแต่ไสค่ะ
ก็เราถูกให้มื้อนั้นเด้
จุดธูป
จุดธูป
แม่นก็ยังว่า851ก็เลขตัวนี้แล้วไปเสี่ยงหยังว่าได้ไปหากระปูอยู่นั่น
โอ้ จุดธูปแล้วยามมื้อแลงมาก็มาฝันบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อค่ะ
แต่จุดแล้วเรียบร้อยไหม้แล้วเรียบร้อยหยังเรียบร้อย เขียนใส่สมุดไปเรียบร้อย
ค่ะ
อืมค่ะ
ไปนอน มื้อวันศีลใหญ่
เอาเลข 851 ไปเสี่ยง
เออ851ไปเสี่ยง
ก็มาฝันว่าได้กระปูได้ปลา
แม่น
จุดธูปนี่ตัวงามบ่คุณแม่
อืม
งามงามแต่ว่าเพียงแต่วันไหมหมดแล้วไว้มาฮอดเลขห้าเฮ็ดเลขห้าเลยเด้บัดนี้ไป
อืม
ค่ะ
ฮอดเลขหนึ่งเลขห้าจะอาถาเด้
อืม
อาเฮ็ดจั่งซี้
ธูปแตกบ่คุณแม่
แตกบ่ค่ะ
แตกเลยอาจั่งซี้เลย
อ๋อ
โอ้ ลูกธูปอ้า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่เก่าว่าคันธูปแตกนี่ ตัวเลขนี่มักสิเข้า
อืม
เนาะคุณแม่เนาะ ตามที่ได้ยินมา
แม่น แต่ว่าคันว่าหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้จั่งซี้นะเรื่องมันนั่นหาเที่ยก็แปดห้าเจ็ดหาเที่ยก็แปดห้าหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ด
ที่เพิ่นเว้ากัน ค่ะ ค่ะ อื
เจ็ดเป็นหนึ่ง
ม ค่ะ ๆ
ค่ะ
จั่งซี้นะ
ค่ะ
เราจั่งใดเราเขียนใส่อยู่ว่าเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าแปด
อืม
โอ้บ่แม่นไหม
แต่ แต่ว่าแม่มักแม่นบ่
แปดห้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดก็มักอยู่ห้าเจ็ด
ถ้าแม่มักก็เขียนลงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขมัก 857 บ่คุณแม่
มักทั้งหมดนั่นแหล้วมัก
นั่งหมด
ค่ะ
แม่น
ทุกโต
857
บ่เพียงแต่ว่าเราสิหาไล่ลองเบิ่งว่ามันโตใดแห้น่จั่งซี้
โอ คุณ
ค่
นะ
คุณแม่เพิ่นว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเลยสิเอา
ะ
ตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ด
เจ็ดเข้าเนาะ
โอ้ ค่ะ
เห็นแต่เขาเจ้าว่า1กับ7ตัวเดียวกันเด้อ
อื
ค่ะ ค่ะ
คันซื้อ 66ก็ซื้อ99เด้อเขาว่า
มค่ะ โอ
ค่ะ
เลขออกตะกี้
้ค่ะ ๆ
ค่ะ
อ่าคันซื้อ11ก็ซื้อ77เด้อเขาเจ้าว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่ากะละมังนี่ เทใส่กะละมังนี่ คุณแม่ตีกะละมังเป็น 0 เนาะ
เป็นศูนย์แล้วกะละมังเนาะมันกลมๆแม่น
อาจจะเป็น 80 จั่งซี้ก็ได้บ่คุณแม่ อ๋อ ค่ะ
580ซะบ่
580
อืม มันหลายเลขก็หลายเลขหลายโต
อืม เว้าไปได้หลายอย่างเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นมันก็ได้หลายอย่าง
เอาคุณแม่ คุณแม่ตีให้ท่านผู้ชมทางบ้านแหน่ สิเอาตัวใดแหน่ คันแม่นคุณแม่ตีให้
อืมที่ตัวไหนฮะแต่ว่าข้อยก็มักเลขตัวข้อยจุดธูปแนะนำ
ค่ะ
แปดแปดห้าหนึ่ง
851 เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงฝันว่าได้กะปูได้ปลาเลย
แม่นแม่นนั่นล่ะไปหากระปูกับปลา
ค่ะ
โอ้ยได้หลายแฮงได้แล้วก็บ่แล้วเด้มาฮอดเรือน ในความฝันนี่เรือนทางเป็นออกพู้นเรือนควบไปเรือนหลังนี้
ค่ะ
ค่ะ
ย่างไปในความฝันย่างไป เขาแบ่งปลากัน
อืม
บาดนี้มันเป็นป่าตองเนาะเขาไปตึกแหนำกันหลายๆคนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้นั้นก็บ่เอาผู้นี้ก็บ่เอาเอ้ยข้อยบ่มักปลาตอง เขาก็แบ่งแต่ปลาหนองอื่นกันเจ้าของก็ไป
อืม
ไปเขาก็เลยว่าแม่ป้าแม่ป้า เอาอยู่บ่ปลาตองอุ้ยเอาแล้วเนาะของมัก
ค่ะ
ก็ไต่ปลาตองมาอีกถุงกระแลงหนึ่งถือมา
อืม
ปลาตองนั่นเขาบ่เอาพวกตึกแหนั่นก็เอามาอยู่แต่เขาบ่เวลาแบ่งกันเขาบ่เอาบ่มักปลา
อืม
ค่ะ
ตอง
ค่ะ
ค่ะ
เออห่วยมันคือได้ทั้งกระปูทั้งปลาจำนวนในคืนนี้จังซี่นะฝัน
ค่ะฝันดีเนาะ
ฝันว่าได้ปลาตองอีก
อืมปลาตอง
หรือเลขอาจจะมาตองอีกบ่เนาะ
ปลาตองแล้วก็ให้ปลามีแต่ปลา
ค่ะ
ค่ะ
ตองสวยๆเลยในถุงน่ะ
ปลาตอง
เออก็เจ้าบ่เอาก็ยังว่าเขาบ่เอา
ค่ะค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเลขที่คุณแม่มักนี่ก็คือ 581
แม่น
581 หรือ หรือ
หา851แหม
851 โอ้
แปดห้าหนึ่ง
ค่ะ
851กับ8อืม
ห้าเจ็ด
57
ค่ะ
ค่ะ
851 857 เนาะ
ถ้าหา 88นี่ก็มักอยู่เพราะว่าเขาให้ปลาตองนะย้านเลขมันออก้ตองนะออก
โอ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวมึงก็ได้ปลาตองตื่นเช้ามาเว้าจั่งนี้ฟังโอ้เฒ่าฝันดีแฮงเมื่อคืน
ค่ะ
ไปพุ่นล่ะแม่ป้าป้าเอาอยู่บ่ปลาตองบ่มีผู้เอาบ่ไปตึกแหนี่เอาบ่คนพุ่นน่ะเออเอามาว่ะ
ค่ะ ค่ะก็
จะไปลาบกินน่ะปลาตองว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันและก็ตัวเลขที่คุณแม่อุ่นมอบให้ท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ค่
ะ
ขอบคุณ
ะ
ให้
ค่
ขอบคุณค่ะ
FC แยกเอาเด้อ
ะ
มาสรุปตัวเลขของแม่อุ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขของแม่อุ่นแปดหาหนึ่งค่ะ เพิ่นจุดถูกเนาะค่ะ เลขถูกเพิ่นค่ะ เพิ่นเอามานอนเสียงเบิงเนาะค่ะ เอามานอนเสียงเบิงฝันว่าได้ถือเสียมลงทงค่ะบ่ทันได้ขุดปู เอามือจกเอาได้ปูเต็มขู่ค่ะ เอามาเทไว้กะละมัง กับปลาปนกันค่ะบ่มีตัวตายค่ะปลาก็ได้ปูก็ได้แม่อุ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นได้ตีเป็นตัวเลขแปดห้าเจ็ด ห้าแปดแปดค่ะ ห้าแปดศูนย์ วันที่สิบหกพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โศกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ กับตัวเลขของแม่อุ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ